วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมครับนำเสนอสมิธโมเดล สามสิบหก ครับไม่มีขีดนะครับ ปืนนำจดปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับสภาพผิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดำเดิมนะครับผิวเดิม เดิมทุกจุดนะครับ ลำกล้องสองนิ้วรุ่นแรกนะครับหายากแล้วนะครับแทบจะไม่มีสภาพนี้นะครับ ไกลื่น smooth ครับ เริ่มจาก double นะครับ ปืนเคลียร์นะครับไม่มีกระสุนนะครับ ปืนไม่มีปัญหาจุดใด นิ่งนะครับ double นะครับ โอ้ คมเลย โอ้ ซิงเกิลนะครับ แตะแค่ปลายนิ้วครับนิดเดียว อู้คมจัง อู้ สุดยอดของลำตัวครับหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วโมเดลสามสิบหก รุ่นนี้นะครับ รับประกันคุณภาพ เดิมทุกจุดครับตัวจริงสวยกว่าในภาพเยอะ ลำกล้องเกลียวคมนะครับ หาที่ไหนได้ ยิงเป้าเฝ้าบ้านพกซ่อนครับครบ ในหนึ่งเดียวนะครับของแถมกระสุนตามภาพนะครับ หัวรูนะครับ ลูกซ้อมอ้าวลูกซ้อมนะครับ ขอบคุณครับ